ยินดีต้อนรับกลับสู่ CarViral HQ แหล่งรวมทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณไว้ใจได้ และวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานที่ถูกปลุกชีพอีกครั้งอย่าง Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณคิดว่า Fortuner ถึงขีดสุดของมันแล้วบอกเลยว่าคุณคิดผิดเพราะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้แค่อัปเกรดแต่เปลี่ยนใหม่หมดจดพร้อมลุยทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรดอย่างสมบูรณ์แบบ นี่ไม่ใช่แค่ SUV ธรรมดาแต่มันคือคำประกาศชัดของ Toyota ว่านี่คือที่สุดในกลุ่มรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ เพียงแรกเห็นคุณจะต้องสะดุดตากับดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดัน กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่ง ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่เฉียบคมราวกับใบมีดเส้นฝากระโปรงที่ดูทรงพลังและซุ้มล้อที่เด่นชัดทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่คำใบ้ถึงขุมพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรรุ่นใหม่ให้กำลังถึง สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเร็วและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมไม่ว่าจะทางตรงหรือทางออฟโรด Fortuner ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แต่พลังไม่ใช่สิ่งเดียวที่นิยามรถคันนี้ เพราะเมื่อคุณก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่ใน Lexus มากกว่า Toyota การออกแบบภายในใหม่หมดมีจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานได้ลื่นไหล และพรีเมียมจริงๆ วัสดุตกแต่งภายในเป็นหนังนุ่มมีไฟสร้างบรรยากาศและระบบปรับอากาศแยกโซนแบบอัตโนมัติทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสบาย โตโยต้ายังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยเพราะ Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมแผนที่ สาม ดี ช่วยให้การจอดรถในเมืองใหญ่กลายเป็นเรื่องง่าย โหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้ง Eco Normal Sport และโหมด Trail สำหรับออฟโรดช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมโช้คอัพที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ลดการโคลงของตัวรถเพิ่มเสถียรภาพและความนุ่มนวลตลอดการเดินทาง ผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถูกลืมมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นเบาะนั่งเอนได้มากขึ้น และจอความบันเทิงหลังเบาะคู่ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว หากพับเบาะแถวที่ สาม จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง เหมาะกับทริปยาวๆ อัตราการประหยัดน้ำมันก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ด้วยการลดน้ำหนักของตัวรถและระบบส่งกำลังที่ฉลาดขึ้น วิ่งได้ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรบนทางหลวง ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับ SUV ขนาดนี้ Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อพร้อมล้อแม็กลายใหม่สีตัวถังแบบทูโทน และรุ่น จี อาร์ Sport ที่มีช่วงล่างแบบสปอร์ตและดีไซน์ภายนอกที่ดุดันขึ้นสำหรับใครที่ชอบความเร้าใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางสายลุย คนเมืองที่ต้องการความหรูหราหรือคนที่อยากได้รถที่ทำได้ทุกอย่าง Fortuner คันนี้ตอบโจทย์ในทุกด้านทั้งเรื่องสมรรถนะความหรูเทคโนโลยีและภาพลักษณ์นี่คือ SUV ที่ไม่ได้แค่บอกว่าพร้อมลุยแต่มันทำได้จริงดุดันภายนอกหรูหราภายในและแข็งแกร่งดังรถถัง และนี่คือรีวิวแบบเจาะลึกของ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณกำลังมองหา SUV สักคันในปีนี้รุ่นนี้ควรอยู่บนสุดของลิสต์คุณแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถพรีเมียมอีกมากมายที่เราจะนำเสนอให้คุณที่นี่ที่เดียว CarViral HQ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ